ใส่ล็อก ใส่
นี่มีคนกุมหัวด้วยธรรมดาที่ไหนล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยจับดีๆนะคุมหัวนะโอ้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 เอ้ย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 สวัสดีครับต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทวนิช พาผู้ชมก็มารับชมการลงสูบซิ่ง ของแมคโครนะฮะ SANY สองหนึ่งห้าสี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นสิบครับ Super เอ ซี อี เราเคยถ่ายงานนะ <laughs> งานสูบแต่ว่างานลงนี่งานขึ้นยังไม่เคยถ่ายฮะ อยากดูเหมือนกันว่าจะลงแบบไหน สูบซิ่ง เอามาสูบสระตรงนี้ฮะเปิดทางน้ำเรียบร้อยแล้ว แม่จริงๆมันมีสูบตัวหนึ่งฮะสูบไปก่อนหน้านี้ การขุดลอกคูคลอง อ่างเก็บน้ำฮะตื้นเขินตรงไหน เดี๋ยวจัดให้ ต้อนรับหน้าแล้งนี่แหละ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเหมือนน้ำมันจะขาดนะ เดี๋ยวเราจับตากันว่า เริ่มตั้งแต่กระบวนการ ขั้นตอนนี้ผู้ชม เดี๋ยวเอาปลดโซ่ก่อนเมื่อกี้เห็นได้ว่า รถเขานี่มีการดิ้นอยู่นะฮะ สูบซิ่ง โยกไปโยกมาฮะ เนี่ยคันนี้สายมุดตมนะ ลุยไปแล้วหลายงานแล้ว ทางงานนี้มาก็นู่นแหละครับลงหนองใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปจับปลาจะได้กินปลาบอกว่าปลามีเยอะแยะ <laughs> เตรียมลงแล้วผู้ชม ปลดโซ่ปลดเบลแล้วคราวนี้ น่าจะเอารถแมคโครเราไปประคองให้ จากนี้ไปครับ เขาแปลงร่างเป็นหน่วยดำดินแน่นอน <laughs> เดี๋ยวไปมุดโคลนนะ สูบซิ่ง
ใส่ล็อก ใส่
นี่มีคนคุมหัวด้วยธรรมดาที่ไหนล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยจับดีๆนะคุมหัวน่ะโอ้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 เอ้ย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  โอ้ วางก่อนวางก่อนเดี๋ยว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 เบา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  แม่เราเห็นแต่อินโดผู้ชม แข่งเรือเนี่ยฮะมีคนคุมหัวด้วย
มันจะโดนหม้อน้ำน่ะ
เอาเอาเอานี่เอาก่อน
เดี๋ยวเอาขาตั้งใส่ให้หมดก่อนอย่าเพิ่งยก
เล็กเล็กเล็ก
โอ้ย ไปตั้งใหม่
วางวางวาง
ยกทวงก่อน
เดี๋ยวต้องใส่ล้อฮะ โอ้เมื่อกี้มีโยกโยกอย่างสูงอ่ะ นั่งหัวคุมเรือ เคยเห็นนะเคยเห็น ทางพี่หานเขาขับ สูบซิ่งคันนี้แหละ นั่งขับเลยฮะ เวลาเลี้ยวเนี่ยมีโยกแน่นอนพี่เขาบอก นี่ คันชักอยู่ตรงนี้เดี๋ยวใส่คันชักก่อน แล้วก็ต้องหาจุดสมดุลนะฮะ ของตัวสูบ บอกว่าต้องหาดูถ่วงถ่วงก่อน ดูจุดไอจุดสมดุล เดี๋ยวเช็คฮะ เช็คหาจุดสมดุล ถ่วงก่อน นี่ เอาครับต้องโหนละ อู้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ถอยถอยไปโคถอยเออ เอาวางกันเถอะวางวางวาง ดูดูแผนกโหนนะ นี่ไม่ใช่โหนกระแสนะ โหนท่อฮะ โหนสูบ โหตัวเบาเลยคราวนี้ เอาไม่ต้องโหนแล้ววางวางวาง คนเอาคนหลบเนี่ยเออ <laughs> เสียว เสียวปากท่อมันกดทับ นี่ฮะต้องมีระดับสั่งการ โอ้ยากเหมือนกันนะฮะ เอานั่งสามเลยคราวนี้ ปั๊บ มับเข้าให้ ถูกใจยังถูกใจยัง วางในจุดที่มันไม่กีดขวางการจราจรนะฮะ เดี๋ยวจุดนี้ก็จะเป็นสิบล้อมาจอด รอวิ่งงาน อ่า ลงจากยานแม่แบบทุลักทุเลฮะ เรียบร้อยคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้าครับลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย มาพี่ เอฟ ซี อยากเห็น SANY มุดตมแล้วเดี๋ยวไปหาปลากันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันนทพ กองบัญชาการทหารพัฒนา ตอนนี้คือหน่วยห้าสองครับ อ้าว ยังยังยัง ยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวต้องย้ายใหม่อีกรอบหนึ่ง เดิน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 ดูดูดูนี่นั่งหัวแล้วเนี่ย อีกนิดอีกนิด เอาให้ชิด ค่าตัวสูบซิ่งฮะ สี่แสนกว่าบาทท่านผู้ชมคันนี้เนี่ย ท่อดูนี่เลททั้งคันฮะ ปากสิบห้า เรียบร้อยแล้ว